รวมผลไม้แปลกตลอดปี 2024 ที่แม็กซ์สดจากสวนกับคุณแม่กิน มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ มันเหมือนจะเป็นแบบเปลือกมันอะเนื้อมันแบบน้อยมากๆเลย หนึ่งสองสาม
เหมือนมะขามเปียก
อืม อืม อืม
เปรี้ยว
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 ลองดูหลับตาหลับตาหลับตาหนูกินให้ดูก่อนไหม
ไม่กินองุ่น ตัวเองกินได้ก็กินดิแม่ไม่กิน
ดูนะดูหนูกิน หนึ่งสองสาม ปึ๊บ
มันสาคู
<laughs> ที่ใส่เกลือยิ่งแบบออกหวานๆรสชาติแอบคล้ายๆแห้วนะ ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
เปรี้ยวที่
เปลือกและเนื้อเหมือนองุ่น
ใช่
เนื้อเป็นแบบนิ่มๆมากทุกคนลองชิม
กินได้เหรอ
ฮะ
มาลองชิมดู
ขับรถไปแป๊บเดียว
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> หน้าแบบเปลี่ยนสีมากเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวชิมแบบสดๆก่อนนะ กรอบมากมันเค็มๆหน่อยๆอ่ะเม็ดที่มันเป็นหยดน้ำเนี่ยมันแตกแบบโป๊ะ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 เลยอ่ะทีนี้มาลองจิ้มกับซีฟู้ด
อร่อยกว่านั้นอีก
<laughs>
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
ออกจืดๆเอาจริงๆไม่ได้อร่อยเลยอ่ะ
รสชาติพอดีแหละกับแม่นะ
น้ำเยอะฉ่ำ หวานหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆสรุปมันเด้าลิ้นไหมแม่
ขอบคุณค่ะ ไม่เด้าอันเนี้ย
<laughs> ทำไมเนื้อมันไม่เหมือนอะโวคาโดเลยอะ
เหมือนมันเหมือนเนื้อมันต้มป่ะ
ลิ้นเราเพี้ยนปะ
ไม่เวียนเราก็ลิ้นเหมือนกันเลย
มันเหมือนมันต้มอะ
<laughs> เหมือนมันต้มเลยอ่ะ
หวานเปรี้ยวนิดๆมีกลิ่นหอมๆอร่อยมาก ลอกเปลือกได้แบบนี้นะ ไม่มีเม็ด มันคืออะโวคาโดไร้เมล็ดทุกคนแล้วรสชาติเหมือนกินแฮทเลยแต่แบบไม่มีเมล็ดอะ แล้วกินแบบตะปุตะปีอะ <laughs> ถ้ามองแบบเนี้ยเหมือนก้อนขี้หมา ทะเด
อ้าว
เอาทำไมรีบพยักหน้า
อร่อยอ่ะ
<laughs> มันจะมีความมันมัน หวานหวานหอมหอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อร่อยแปลกๆดีทุกคน
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
อยากกินเปลือกนะแม่
มันเหมือนแอลมอนด์จริงๆอ่ะ
คิดถึงบ้านเลย
แล้ว อร่อย เหมือนกินลูกไหนผสมกับชมพู่ เปรี้ยวๆไม่ค่อยหวานรสชาติแปลกๆอ่ะ สองสาม
เปรี้ยว
เปรี้ยวลองจิ้มพริกเกลือกินนะ จิ้มพริกเกลือโคตรอร่อยเลยอ่ะ
เนาะ
<laughs> ว่าจิ้มพริกเกลือโคตรอร่อยเลยทุกคนฟังเสียงนะหนึ่งสองสาม
อืม อร่อย
<laughs> ตาลุกวาวเลยอ่ะ เหมือนมันต้มเลยทุกคน
อืมอร่อยอ่ะ
เหมือนมันเลยอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
เหมือนมะพร้าวหรือเปล่า
เหมือนมะพร้าวแก่อะ เหมือนมัน
หุยกลิ่นก็ใช่
กินก็ใช่
เหมือนมะพร้าวอะแหละ
มะพร้าวนั่นแหละแต่เหมือนมะพร้าวแก่จัดอ่ะ
ลองชิมแบบสดๆก่อน
ไม่คันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลองชิมดูก่อน
มันกินได้เลยลูก
อ่ะ กินได้
มันไม่คันคอนะ
อ่ะ ลองดูไม่รู้เหมือนกัน เป็นไง
มันก็กินดีเนาะ
<laughs> หอม
อร่อยกว่าทุเรียนอีกเนาะ
เอ้ยเหมือนทุเรียนจริงนะ อร่อยจังวะ จืด
มันเหมือนอะไรอย่างสักอย่างเหรอ
ไม่ได้หวานอะกรอบกลิ่นไม่เหม็นคาวไม่เหม็นเขียวมันก็อร่อยดีนะแก้มกินกับน้ำพริกอะไรเงี้ย อ่ะลองเลยหนึ่งสองสาม มันหวานมากนี่ไม่ได้ปรุงเลยนะหวานหวาน มันแบบ มันมากอะ
มันอร่อยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนปรุงกันเลยมาแล้วอะ
ไม่กลัวแล้วทีนี้
<laughs> อร่อยมาก รสชาติมันจะเปรี้ยวๆทุกคน ได้หอม มันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวคิดว่าถ้ามันเป็นช่วงฤดูกาลมันน่าจะอมเปรี้ยวอมหวานกว่านี้
เปรี้ยวปี๊ด
เต็มคำสิ
น้ำลายไหลแตกซะซะเปรี้ยวมาก
โอ้ ขนาดเป็นคนกินเปรี้ยวเนี่ยสวยเยอะทุกคน <laughs> รูดเลย
เปรี้ยว
ในปีหน้าแม่กับแม่จะพาไปกินผลไม้แปลกๆอะไรอีกถ้าใครอยากดูนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปด้วยนะครับ
สดจากสวนแค่เพียงชิมก็ยิ้มได้ทันที